To the byline, brilliant move this. Kulusevski! Spurs have scored again. Brilliant start to the second half.
สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมซันนี่นะครับ อดีตคอลัมนิสต์ของหนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลและสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 15 กุมภาพันธ์นะครับ คัดมา 4 ตัวครับ วันนี้ฝากแฟนๆในคลิปเหมือนเช่นเคยนะครับก่อนจะไปวิเคราะห์วิจารณ์กันครับ เน้นย้ำช่องทางตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ ใครที่อยากเข้ากลุ่ม VP เพื่อรับเบอร์ตองทุกวันนะครับ คุณสามารถ แอดไลน์มาได้เลยนะ @mc33 นะครับ พิมพ์ mc33 แล้วก็ ใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ แอดไลน์เข้ามานะครับ ทุกวันครับคุณจะได้ทั้งตัวเบอร์ตองและตัวอื่นที่ผมชอบคัดแจกเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจให้นะครับ บวกด้วยทีเด็ดจากบาสเกตบอล NBA นะครับที่ช่วงนี้ก็ กำลังเข้าสู่ช่วง All Star นะครับยังไงฝากด้วยแล้วกันนะครับ แอดไลน์มาเลยย้ำอีกที @mc33 นะครับ
เชียร์ให้ครบจบทุกลีกที่ไลน์ @MC33
วันนี้เราไปเริ่มกันที่ฟุตบอลในคู่เร็วนะครับ 6:30 บ้านเราครับ เกมกัลโช่ เซเรียอา อิตาลีครับ อูดิเนเซ่ทีมอันดับ 9 เปิดบ้านพบกับซาสซูโอโลนะครับ ทีมอันดับ 11 นะครับ อูดิเนี่ยเกมที่แล้วแพ้เลเช่มา 1-2 ครับ ฟอร์มโดยรวมค่อนข้างสวิงนะ ส่วนซาสซูโอโลเองก็แพ้อินเตอร์มิลานนะครับ ถึง0-5 คาบ้านเลยนะครับ ยับเยินทีเดียว วันนี้ยังจะไม่มีเนมันยามาติชนะครับ ที่โดนใบแดงจากเกมนั้นน่ะแล้วก็วันนี้ติดโทษแบนนะครับ แต่ว่าทางอูดิเนเซ่เองก็จะไม่มีตัวสำคัญอย่างเคนานเดวิสนะครับกองหน้าที่ผลงานร้อนแรงก่อนหน้านี้แล้วก็เจ็บไปนะครับ เช่นเดียวกันฮัสซานกามาร่ารวมไปถึงอเลสซานโดซาโนลี่นะครับเป็นอีก2ตัวหลักที่ยังกลับมาไม่ได้นะครับอูดีก็นำโดยนิโคโลซานิโอโลครับในแนวรุกเพียงแต่ว่าผลงานในภาพรวมมันยังไม่ค่อยแน่นอนเท่าไหร่ ซาซูโอโลเนี่ยข้อดีของเขาคือเขาเป็นทีมที่เกมรุกมีทีเด็ดโดยเฉพาะจากจังหวะโต้กลับนะครับพวกโดเมนิโกเบราดี อันเดรียปินามอนติหรือว่าอาร์คมองลอเรนเต้นะครับดูแล้วก็น่าจะสร้างความอันตรายได้นะครับเกมนี้ครับผมมองว่าทันกันเลยนะฮะสูสีและมีโอกาสออกเสมอเยอะครับ เชียร์ซาซูโอโลดีกว่านะครับคู่นี้ชอบซาซูโอโลนะครับตัวต่อมาครับไปที่ศึกบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับเป็นเกมระหว่าง RB ไลป์ซิกนะครับพบกับโวล์ฟสบวร์กนะครับไลป์ซิกเนี่ยตอนนี้รั้งอันดับ4นะครับ เก็บไป39แต้มจาก21นัดนัดที่แล้วแพ้ไบเยิร์นมิวนิก0-2ซึ่งนั่นเป็นการแพ้หนแรกในรอบ4เกมนะครับ ขณะที่โวล์ฟสบวร์กรั้งอันดับ15ครับแล้วก็แพ้ดอร์ทมุนด์คาบ้านมา 1-2 ทำให้ตอนนี้แพ้มา3นัดติดกลับไปฟอร์มไม่ดีครับสำหรับโวล์ฟสบวร์กปัญหาคือเกมรับเนี่ยแหละครับแก้ไม่ได้สักที วันนี้นะครับโวล์ฟสบวร์กจะได้โมริสเยนส์นะครับเซนเตอร์แบ็กพ้นโทษแบนกลับมาแต่ว่าคิลเลียนฟิชเชอร์นะครับแบ็คขวาก็เจ็บสวนทางกลับออกไป นะครับ ส่งผลพอสมควรนะไลป์ซิกเองขาดดาวิดรอมนะครับแบ็กซ้ายที่ติดโทษแบน แล้วก็กาสเตโลลูเกบานะครับก็เจ็บจากเกมที่แล้วยังต้องรอทดสอบความฟิตว่าจะเล่นได้หรือเปล่าแต่ว่าถ้าเทียบกันศักยภาพไลป์ซิกผมว่าดูดีกว่าอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะเกมรุกทางริมเส้นมีตัวอย่างอันโตนิโอนูซ่านะครับหรือว่าอลาซานดิโอมองเด้นะครับเป็นทีเด็ดเลยแหละแล้วก็วันนี้ต้องการ3คะแนนผมเชื่อว่ามีโอกาสทำได้ด้วยเพราะโวล์ฟสบวร์กหลังบ้านไม่ได้แน่นมากนะครับคู่นี้มองว่า ไลป์ซิกครับจะชนะได้และมีลุ้นเม็ด2ด้วยนะครับน่าเชียร์ RB ไลป์ซิก มากกว่านะครับ อ่ะทีนี้ตัวที่3ไปที่ลาลีกาสเปนครับเป็นเกมระหว่างเรอัลโอเบียโดนะครับพบกับแอธเลติกบิลเบาโอเบียโดเนี่ยเป็นบ๊วยนะครับยังเป็นบ๊วยอยู่แม้ว่าเกมที่แล้วจะชนะจีโรนามา 1-0 นะครับส่วนบิลเบาอยู่ที่10นะครับเพิ่งจะแพ้ เรอัลโซเซดาดมาคาบ้านเลยครับ 0-1 ในเกมโกปาเดเรรอบรองชนะเลิศเลกแรกเมื่อกลางสัปดาห์ฟอร์มไม่ดีด้วยครับช่วงนี้แล้วก็ เพิ่งเตะมาเนี่ยก็คือพักมาน้อยกว่าเสียเปรียบเรื่องของความล้านะครับวันนี้ จะได้ไอตอร์ปาเรเดสนะครับเซนเตอร์แบ็กพ้นโทษแบนกลับมาแต่ว่าปัญหาของบิลเบาตอนนี้คือฟอร์มนิโก้วิลเลียมส์ค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะครับ ตัวรุกฝั่งซ้ายทีมชาติสเปนเขายิงได้แค่ประตูเดียวจาก14นัดหลังสุดอ่ะนี่คือเหตุผลเลยที่ทำให้บิลเบาอ่ะช่วงหลังมันดูแบบกระท่อนกระแท่นเหลือเกินและเกมนี้ต้องมาเยือนด้วยครับ โอเบียโดอาจจะชื่อชั้นสู้ไม่ได้แล้วก็แถมมันเป็นทีมบ๊วยด้วยแต่ว่าเกมในบ้านเนี่ยยังเป็นจุดที่พอหวังได้อยู่นะครับโอเบียโดเนี่ยไม่แพ้ในบ้านมา6นัดรวดแล้วนะครับสำหรับเกมลาลีกาถือว่าก็ค่อนข้างดีนะในบ้านนะวันนี้ครับผมมองว่าด้วยบิลเบาสภาพนี้ครับน่าจะลำบากที่จะมาเอา3แต้มกลับไปครับน่าเชียร์เรอัลโอเบียโดมากกว่า เชียร์มุมกว้างๆของเจ้าถิ่นโอเบียโดไปดีกว่านะครับและ ตัวสุดท้ายครับลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับเม็ตซ์ทีมบ๊วยครับพบกับโอแซนะครับทีมอันดับ3จากบ๊วยนะครับก็แต้มเนี่ยต่างกันคะแนนเดียวครับโอแซมี14แต้มเมสมี13แต้มอีกทีมหนึ่งที่พัวพันกันอยู่คือนองนะครับต้องหนีตกชั้นกันจ้าละวันนะผลงานก็ไม่ค่อยดีเสมอคู่แข่งมา 0-0 ทั้งคู่ครับ ในเกมล่าสุดแต่ว่าทางเมสเนี่ยเมสก็ก่อนหน้านี้แพ้มา4นัดด้วย ส่วนโอแซยิงประตู คู่แข่งไม่ได้มา5นัดติดโอ้โหหนักพอกันนะครับวันนี้เมสไม่มี ชองฟิลิปบราแมงนะครับเซนเตอร์แบ็ก ตัวสำคัญเลยครับที่ติดโทษแบนเป็นนัดสุดท้าย ส่วนโอแซก็จะขาดดานนี่นามาโซนะครับแนวรุกตัวทีมชาติแคเมรูนติดโทษแบนเช่นเดียวกันส่วนอุสมาเอลอาซูซี่กองกลางได้รับบาดเจ็บไปคนหนึ่งนะครับวันนี้ก็ ไม่น่าจะเล่นได้นะกองกลางทีมชาติโมร็อกโกนะครับผมมองว่าเป็นเกมที่น่าจะต้องใส่กันยับเพราะว่ามันเป็นคู่แข่งในโซนเดียวกันแล้วต่างฝ่ายต่างต้องการ3แต้มเพื่อดีดตัวเองให้พ้นจากโซนท้ายตารางนะครับแต่เทียบกันแล้วผมว่านะเกรดบอลโอแซยังดูโอเคกว่านะมีกองหน้าอย่างลาซินซินายโยโก้นะครับที่เป็นตัว ความหวังนะครับ แล้วก็คู่นี้เจอกันมา 5 นัดหลังสุดปรากฏว่าโอแซเป็นฝ่ายชนะถึง 4 นัดนะครับชนะ 4 จาก 5 นัดถือว่าใช้ได้ถ้าจะมีผู้ชนะผมมองว่าโอแซครับมีโอกาสมากกว่าคู่นี้ชอบโอแซทีมเยือนนะครับ มาสรุปกันครับ 4 ตัวจาก 4 รายการก็จะมีซาซูโอโลจากเซเรียอานะครับไลป์ซิกจากบุนเดสลีกาโอเบียโดนะจากลาลีกาและโอแซจากลีกเอิงนะครับทวนอีกครั้งนะครับซาซูโอโล RB ไลป์ซิก เรอัลโอเบียโดและโอแซนะครับ 4 ตัวนี้จากไป และอย่าลืมนะครับทุกท่านเชียร์ครบจบทุกลีกต้องที่ไลน์แอดของเราตรงนี้ครับ @MC33 นะครับใส่แอดนำหน้าด้วยนะเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
To the byline, brilliant move this. Kulusevski spoils the score again. Brilliant start to the second half.